ครูบุญสวัสดีค่ะ ช่อง Master บุญ Spiritual World นะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิป Random ครูบุญมาในหัวข้อค่ะ จิต พลังจิตคุณนะคะกำลังดึงดูดอะไรให้เข้ามา พลังจิตคุณกำลังดึงดูดอะไรให้เข้ามา เป็นพลังงานรวมนะคะที่ไม่เจาะจงพลังงานใดพลังงานหนึ่ง หากฟังแล้วรู้สึกตรง รู้สึกใช่อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามไว้สำหรับช่องนี้เพื่อรับชมคลิปดีๆต่อไปนะคะ ก็จะใช้ไพ่หลายสำรับนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะฟังพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆแบบจุกๆไปเลยนะคะสำหรับ Random นี้ พลังจิตของคุณนะคะกำลังจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามา มาเช็คพลังงานหลักก่อนว่า พลังงานหลักเป็นอย่างไรในช่วงนี้คะ ขอเช็คพลังงานหลัก Random นี้นะคะว่าจะเป็นพลังงานของใครนะคะที่จะดึงดูดสิ่งต่างๆให้เข้ามาเป็นพิเศษนะคะ ก็อาจจะ 50% 60% 70% หรือบางคนก็อาจจะ 99.99% ได้นะคะ ถ้าเกิดพลังงานคุณตรงมากๆนะคะ Random นี้ ครูบุญขอสับไพ่ข้างนอกก่อนนะคะ พลังงานหลัก Random นี้ค่ะ ทำไมมีไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาใบแรกเลย น่ากลัวมาก <laughs> พลังงานหลักเป็นพลังงานของคนที่ไม่ค่อยจะมั่นใจเท่าไหร่นะคะ พลังงานยังมีความแบบคลุมเครือ มีพลังงานของความไม่มั่นใจ มีพลังงานของความระแวง จะขยายเป็นอะไรคะ จะขยายเป็นอะไร ไพ่พระและ5ถ้วยมาขนาบข้างๆกันเลย พลังงานหลักนะคะ ช่วงนี้กำลังใช้ธรรมะ เยียวยาใจนะคะ ใช้ธรรมะบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะคะ ไพ่ไฮโรแฟนต์มากับ5ถ้วย อาจจะเคยผ่านการสูญเสียผ่านความผิดหวัง บางเรื่องบางราวไม่เป็นไปดั่งหวัง ไม่เป็นไปดั่งใจแต่คุณก็สามารถลุกขึ้นมายืนหยัดได้นะคะ มีพลังกาย มีพลังใจ ด้วยความที่คุณใช้เนี่ยไฮโรแฟนต์นะคะ พึ่งตนพึ่งธรรมนะคะ ใช้ธรรมะเยียวยาใจ ใช้ธรรมะเยียวยาทุกสิ่งนะคะ ทำให้คุณกลับขึ้นมา ลุกขึ้นยืนหยัดมีพลังกายพลังใจที่เข้มแข็งได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ธาตุ น้ำมีนกรกฎพฤศจิก ราศีพฤษราศีเมษ กุมตุลมิถุนที่เด่นนะคะ Random นี้พลังจิตของคุณนะคะ ครูบุญต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าพลังจิตคุณเป็นพลังจิตที่ อยู่กับธรรมะ มีความสงบสุขทางใจ มีความสุขทางใจ มีความเมตตากรุณา คุณก็จะดึงดูดสิ่งที่ครูบุญบอกได้นะคะมาก กว่าเดิมแล้วก็เร็ว แต่ถ้าคุณยัง5ถ้วยอยู่ ยัง7ดาบอยู่ ยังผิดหวังยังระแวง คุณก็จะดึงดูดได้ช้านะคะ หรือดึงดูดไม่ได้เลยนะคะ นี่เป็นความจริงเป็นสัจธรรมนะคะ คุณจะ ไม่แบบขายฝันเรานะคะ ต้องการให้ทุกคนเนี่ย พึ่งตนได้นะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนตามหลักคำสอนเลยนะคะ หรือไม่ว่าจะกฎจักรวาลก็ตามนะคะ ถ้าเราจะเชื่ออะไรให้เชื่อใน จักรวาลสูงสุด ซึ่งจักรวาลสูงสุดก็คือมีนะคะ มีในเราทุกคน มีในตัวเราทุกคนนะคะ พลังงานจักรวาล พลังงานสูงสุด หรือพลังงานความดีงามในตัวเราทุกคนนั่นเอง เนี่ยหนึ่งเหรียญเห็นไหม <laughs> ครูบุญพูดมายืดเยื้อเพื่อ ล้างพลังงานนะคะ ล้างพลังงาน toxic ดราม่าของเราทุกคน เรื่องแรกเลยเงินค่ะ สิ่งที่คุณจะดึงดูดเข้ามาความโชคดี รับทรัพย์รับโชคมาเป็นเงินนะคะไพ่หนึ่งเหรียญนี้เป็นเงิน มันเหมือนเป็นเงินฟุกๆลอยๆนะคะไพ่หนึ่งเหรียญเหมือนเงินที่แบบมาแบบงงๆนะคะมาแบบปาฏิหาริย์แต่แท้จริงแล้วเนี่ยมันไม่มีความบังเอิญใดเกิดขึ้นใบนี้บนโลกใบนี้นะคะหนึ่งเหรียญนี้ ต่อให้เหมือนว่าคุณไม่ได้ทำอะไร คุณได้เงินนี้มาแบบง่ายๆ แต่เชื่อไหมว่าคุณทำนะคะเนี่ย Hermit ออกมา ทั้ง Hermit ทั้ง Hierophant คุณจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามาหนึ่งคุณจะได้โชคดีๆ ในเรื่องของการเงินนะคะ แบบเป็นเงินก้อนจับต้องได้เลย 2 คุณจะได้เจอครูบาอาจารย์ที่มาชี้แนะแนวทางให้สติให้ปัญญา ให้องค์ความรู้คุณ 3 บางคนคุณจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามา ว้าวไพ่ดีมากนะคะ 4 ใบนี้ดีมาก แทบไม่ต้องเปิดใบอื่นแล้วนะคะ The Sun ความสดใสแสงสว่างรุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะคะ ยุคทองนะคะ ยุคศิวิไลที่แท้ทรูไพ่ The Sun ก็คือไพ่ของความเจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็สำเร็จนะคะทำด้วยความสุขด้วยนะคะ ไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่แต่คุณจะได้รับความสุขเลยเป็นอันดับแรก บางคนจะได้เจอ บุคคลนะคะ บุคคลคนนี้ที่คุณดึงดูดเขาเข้ามาเนี่ย เขาจะนำพามาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนกัลยาณมิตร หรือแม้แต่ครูบาอาจารย์นะคะไพ่ Hermit นี้ชีวิตคุณจะถูกเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงจากภายในสู่ภายนอก พลังงานแรงมากนะคะเนี่ยไพ่กระโดดออกมา The Death คือการจบตัวตนเก่าสู่ตัวตนใหม่นะคะ จบวงจรกรรมนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับชีวิต 6 ดาบการ move on นะคะ ออกจากสถานการณ์อะไรก็ตามที่มัน toxic ดราม่าเศร้าคลุมเครือ ใครที่อยู่ในวงจรของรักแบบ7ดาบนะคะ รักแบบเป็นตัวลับนะคะ เป็นคนในความลับ ถูกปกปิดปิดบังซ่อนเร้นไว้ เขาทำอะไรลับหลังคุณเสมอ เมื่อไหร่ที่คุณมีความเข้มแข็งนะคะ รักตัวเองมากพอ คุณจะจบจากกรรมนี้ได้ คุณจะ หลุดจากวงจรกรรมแล้ว move on นะคะ ไปเจอสิ่งที่ดีกว่า คุณบอกเลยว่า Random นี้จะเป็นอะไรที่เป็นชีวิตใหม่ทั้งหมดนะคะ ไม่ใช่การ move on เป็นวงกลมนะคะ ไม่ว่าจะวนเวียนกับคนเก่าๆ หรือ คนณปัจจุบันนะคะ แต่ค่อนข้างดราม่า toxic เหมือนคู่เวรคู่กรรมบอกเลยว่า ถ้าคุณมีความเข้มแข็งจากภายใน กล้าที่จะตัดจบกรรมด้วยตนเอง คุณจะไปเจอสิ่งที่ดีกว่า 100% นะไพ่ The Sun ไพ่ที่ดีที่สุดออกมายืนยัน confirm มาพร้อมกับ Hermit สติปัญญา Death ก็คือการจบนะคะ การทลายกรรม การล้างพลังงานลบนะคะ Random นี้ ครูบุญก็อ่านไพ่แบบ ไม่ได้อ่านแบบชิวๆเท่าไหร่นะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานที่แรงอยู่นะคะ อัศวินไม้ คุณจะดึงดูดอะไรให้เข้ามาพลังจิตของคุณ ดึงดูดคนที่มาส่งเสริมเกื้อหนุนเกื้อกูลคุณในเรื่องของการทำงาน ไม่ว่าเขาจะเป็นเพศไหนๆก็ตาม แต่คนคนนี้เขาเป็นคนที่เก่ง มีความสามารถ มีทั้งองค์ความรู้ มีภูมิธรรม มีภูมิปัญญา แล้วก็ เก่งในเรื่องของการลงมือทำ เก่งในเรื่องของการ take action ด้วย คนคนนี้ที่คุณจะดึงดูดให้เขาเข้ามานะคะ เขาอาจจะมาเป็นที่ปรึกษาคุณนะคะ เป็นครูบาอาจารย์คุณหรือตัวคุณนั่นแหละนะ ที่เข้าไปหาเขานะคะ ไปแบบ ปรึกษาหารือเขาในเรื่องของการทำงานหรือแม้แต่ในเรื่องของสติปัญญานะคะ สำหรับบางคนที่อาจจะมีแผลใจแล้วยังไม่สามารถเยียวยาใจได้ 100% คุณอาจจะเจอครูบาอาจารย์ที่เขาสามารถให้สติปัญญาคุณได้นะคะ ซึ่งจะเป็นครูบาอาจารย์ทางธรรมนะคะ ไพ่ Hermit นี้ บางคนก็คือเนี่ยโชคดีมาก สิ่งที่คุณดึงดูดเข้ามาพลังจิตคุณ ถ้าใครมีพลังจิตสูงแล้วก็ ค่อนข้างอยู่ในศีลธรรมอันดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดๆก็ตามเนี่ย อัศวินเหรียญ คุณจะดึงดูดโชคดีจากทางไกลนะคะ ในเรื่องของเงินทองเข้ามา เนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยอะ ไพ่ดีมากอะ ยังไม่ต้องเปิดไพ่ใบอื่นเลยนะคะ 10 เหรียญก็คือความมั่งคั่งมั่นคงร่ำรวยที่สุดแล้วนะคะ ในเรื่องของการเงิน บางคนประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ ธุรกิจที่ทำกับครอบครัวนะคะ หรือจะเป็นธุรกิจอะไรก็ตาม ที่มันเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ คุณจะรวยมากๆเลย ไพ่10เหรียญ บางคนจะได้เจอพลังงานเพศหญิงคนนี้นะคะ ที่เขาจะมาส่งเสริมคุณ เกื้อกูลคุณนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินให้คุณแบบมั่งคั่งร่ำรวย หนึ่งดาบชัดเจนนะคะ สิ่งที่ครูบุญพูด สิ่งที่คุณจะดึงดูดเข้ามานะคะ ก็คือการตัดสินใจแก้ปัญหา ถ้าคุณเจอปัญหาอะไรอยู่ก็ตาม 1 คุณจะเจอคนที่ช่วยชี้แนะแนะแนวทางให้คุณเนี่ย ตัดสินทุกปัญหาได้ด้วยตนเองนะคะ ไม่ใช่คนคนนี้มาตัดสินให้คุณ คนคนนี้เขาเป็นเพียงผู้ชี้แนะแนะแนวทางนะคะ แล้วสุดท้ายคนที่ตัดสินด้วยตัวเองก็คือตัวคุณเองนะคะ ไพ่หนึ่งดาบ เป็นไพ่ของคนที่ตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตนเองนะคะ ด้วยสติและปัญญานะคะ Random นี้ มาใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ จริงๆพลังงานดีมากนะคะ พลังงานดีแล้ว พลังงานดีแล้วนะคะ สิ่งที่คุณจะดึงดูดเข้ามา สิ่งที่คุณจะดึงดูดเข้ามาค่ะ สิ่งที่คุณจะดึงดูดเข้ามา The Magician เนี่ย คุณดึงดูดเข้ามาจริงๆนะคะ พลังงาน Random หลักบางคนก็ ใช้กฎของแรงดึงดูดนะคะ ใช้การ Manifest นะคะ ใช้พลังภายในนี่แหละนะ เป็นนักอ่านไพ่ เป็นพ่อหมอแม่หมอนักดูดวงทำนายชะตา เป็นคนมีเซนส์นะคะ เซนส์แรง คิดอะไรได้อย่างนั้น ยิ่งถ้าอยู่ในกลุ่มพลังงานคนที่ชอบสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่ในศีลในธรรมคุณก็จะยิ่งดึงดูดสิ่งต่างๆได้มาเร็วมากราวกับปาฏิหาริย์นะคะ ถ้าใครเป็นนักฝึกจิตนะ เป็นคนที่เดินสายจิตวิญญาณนะคะ เนี่ย10ถ้วย บางคนจะได้แต่งงานสร้างครอบครัว จะได้เจอคู่นะ ไพ่เดอะซันก็คือไพ่คู่เหมือนกัน เป็นคู่แบบคู่สารถีนะคะ เป็นคู่แบบอาจจะมีความแตกต่าง <coughs> กันในเรื่องของเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมนะคะ แต่เป็นความแตกต่างที่ลงตัวมากๆ คุณจะได้ลงเอยนะคะ เนี่ยไพ่เดอะเวิร์ ไพ่ดีอ่ะ ดีมาก ราชินีถ้วยได้รับความรัก The World นะคะ ได้รับการเติมเต็ม มีความสุขสมบูรณ์มาก บางคนถ้าคุณทำงานด้านสื่อออนไลน์หรือเกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็มีเกณฑ์ว่าจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะ บางคนเนี่ย การงานธุรกิจของคุณก็ go inter ไปเลยนะคะ ไพ่ The World บางคนก็จะค่อนข้างแบบ โลดแล่นนะคะโลดแล่นในสื่อโซเชียลออนไลน์ด้วยพลังจิตของคุณนั่นแหละนะคะส่วนราชินีถ้วยความรักความสุข6ถ้วยเห็นไหมที่ครูบุญพูดว่าความรักนะคะเป็นความรักแบบคู่แท้ในอดีตชาตินะคะที่กลับเข้ามา เคยทำบุญร่วมกันมานะคะ คนที่คุณจะดึงดูดเขาเข้ามานะคะพลังจิตของคุณดึงดูดคู่แท้นะคะคู่ในอดีตชาติ1เหรียญสักครู่นะคะไพ่หล่น ความสุขนะคะไพ่ที่กระโดดออกมาความสุขมากๆเลยที่คุณจะดึงดูดเข้ามา1เหรียญก็มายืนยัน confirm อีกครั้งหนึ่งนะคะความโชคดีในเรื่องของการเงินนะคะบางคนก็ได้รับโอกาสดีๆนะคะที่นำพามาซึ่งการงาน The Emperor เนี่ยไพ่ของคุณที่เปิดตัวมาสิ่งที่คุณจะดึงดูดเข้ามา The Emperor บางคนจะได้ผู้ใหญ่มาอุปถัมภ์ ได้ผู้ใหญ่มาสนับสนุน ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็ตามนะคะผู้ใหญ่คนนี้ค่อนข้างมีอำนาจมีบารมีมากๆบางคนความรักก็จะเจอคู่บารมีนะคะ The Emperor ก็คือคนที่มีบารมีต่อกันไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะเป็นคู่บุญคู่บารมีเป็นคนมีอำนาจนะคะที่เขาจะมาสนับสนุนเกื้อกูลคุณนะคะมาเป็นเนี่ย สิงโตนะคะเป็นยานพาหนะให้กับคุณนะคะนำพามาซึ่งความโชคดีในเรื่องของการงานการเงินนะคะสำหรับใครที่เป็นผู้หญิงส่วนถ้าคุณเป็นผู้ชายแน่นอนว่าคุณก็จะเจอผู้หญิงที่เขาเป็นคู่บุญคู่บารมีของคุณ The Star ความหวังความสุขการเยียวยาใจ ที่ครูบอกว่าคุณจะเด่นดังปังนะคะถ้าใครทำงานผ่านโซเชียลเนี่ย พลังจิตของคุณนะคะจะค่อนข้างแผ่กระจายนะคะไปแบบ around the world เลยนะคะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะคะ บางคนก็จะได้เยียวยาแผลใจถ้าคุณเคยมีความเจ็บปวดเสียใจมากับอดีตเก่าก่อนนะคะคุณจะเจอคนที่เขามาช่วยเยียวยาใจให้กับคุณ บางคนร้องขออธิษฐานบางสิ่งบางอย่างไว้หรือหลายสิ่งหลายอย่างคุณก็จะได้นะคะได้ตามพลังจิตของคุณที่คุณดึงดูดเข้ามาทั้ง The Magician The World The Star บอกเลยว่าถ้าใครเป็นสายพลังงานนะคะสายกฎจักรวาลสายแบบพัฒนาตัวตนสายสวดมนต์นั่งสมาธิสิ่งที่ครูบุญพูดมาเนี่ย เกือบ 100% นะคะที่คุณจะได้ทั้งหมด เดทไพ่เดิมๆออกมาอีกแล้วนะคะ จบสิ่งเก่าเริ่มต้นสิ่งใหม่ ทลายกรรมนะคะไพ่เดทคือการทลายกรรมล้างพลังงานลบ toxic drama แล้วเกิดใหม่ในร่างเดิมเหมือนนกฟินิกซ์นะนกฟินิกซ์ เนี่ย8ไม้นะคะข่าวสารข่าวดีส่วนใหญ่ข่าวสารข่าวดีที่คุณดึงดูดเข้ามาเนี่ยจะ มาผ่านสื่อนะคะ8ไม้คือสื่อโซเชียลใครที่ไปสมัครงานใหม่ไว้นะคะรอคอยข่าวสารการเรียกตัว ก็จะได้ ใครทำงานผ่านสื่อโซเชียลก็ยิ่งเด่นนะคะใครสร้างตัวตนผ่านสื่อจะยิ่งปังมากไพ่ปังออกมา3ใบแล้วนะคะปังยิ่งกว่าปัง Random นี้ใครทำงานด้วยการพูดการสื่อสารการเจรจา รู้จักพูดนะคะก็จะประสบความสำเร็จมากๆเลข88คือเลขของความมั่งคั่งร่ำรวยความอึดอัดคับข้องใจหลังจากนี้จะจบสิ้นไปนะคะเมื่อไหร่ที่คุณลุกขึ้นมา เลือกที่จะ สร้างนะคะสร้างปาฏิหาริย์ด้วยตนเองนะคะ ราชาเหรียญสุดยอดเลยนะคะจุกแล้วนะคะ <laughs> เปิดไพ่เยอะแล้วนะคะแล้วก็มีแต่ไพ่ดีๆนะคะพลังงานดีๆจุกๆราชาเหรียญความมั่งคั่งมั่นคงร่ำรวยเงินก้อนใหญ่ก้อนโตบางคนนะคะราชาเหรียญนี้ก็คืออาจจะได้ความโชคดีเงินก้อนใหญ่นี้มาจากพลังงานเพศชายที่ค่อนข้างมีฐานะนะคะที่ครูบุญบอกแหละว่าบางคนได้เจอคู่บุญคู่บารมีคู่อุปถัมภ์เกื้อกูลกันนั่นเองแต่ถ้าคุณเป็นเพศชายเพศหญิงคนนี้ก็จะส่งเสริมคุณเช่นกันนะคะเขาจะนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ชีวิตคุณต่อให้คุณร่ำรวยแล้วราชาเหรียญคุณก็จะรวยได้มากกว่านี้อีกนะคะไพ่8ไม้6ไม้ก็คือ Victory ชัยชนะประสบความสำเร็จทุกสิ่งนะคะมีชัยชนะเหนือศัตรูคู่แข่งทั้งปวงนะคะ Random นี้นะคะก็รับพลังงานดีๆไปเลยบทสรุป4ไม้ความมั่นคงการแต่งงานการสร้างครอบครัวราชินีไม้การประสบความสำเร็จการลุกขึ้นยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรค Random นี้นะคะส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีพลังกายดีพลังจิตก็ดีดังนั้นคุณจึงสามารถฝ่าฟันทุกอุปสรรคได้แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยตนเองนะคะ Random นี้ใครมารับชมแล้วได้รับอะไรดีๆไปอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้กับช่องนี้ด้วยค่ะ